สวัสดีครับ สวัสดีกับเช้าวันจันทร์ แฟนๆ เด็กผีนะครับ แฟนๆ แมนยูปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ วันนี้เรามีนัดกันนะครับผมนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัด Monday Night นะครับ เป็นนัดแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ จะเปิดบ้านพบกับวูฟแฮมตันนะครับผม คิกออฟเวลาตีสองตรงนะครับ แฟนๆ เด็กผีนะครับ ส่งแรงใจแรงเชียร์ไปให้ทีมรักทีมโปรดของเรากันนะครับผมในเวลาตีสองกันนะครับ เปิดรับคอมเมนต์สำหรับแฟนๆ เด็กผีนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะครับผมนัดแรกนะครับ นัดเปิดสนาม ที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับผมต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันนะครับ อย่าลืมนะครับ แฟนๆ เด็กผี แฟนๆ เด็กหงส์นะครับ แฟนๆ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาทายผลสกอร์กันได้นะครับ ผมใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ คอมเมนต์แบบสร้างสรรค์กันหน่อยนะครับ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนันนะครับผม นะครับ ดูฟุตบอลเพื่อการศึกษานะครับ เพื่อจะได้มาแนะนำให้ลูกๆ บุตรหลานของท่านนะครับ พัฒนาฝีเท้าในการเล่นฟุตบอลนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ชายเล็กเด็กกำแพงด้วยนะครับ สวัสดีครับ